กุนซือเสือใต้หยอกลูกทีมก่อนลงซ้อม ด้วยการแกล้งดึงกางเกงของแนวรุกเซเนกัล
1:0 mit so einem Diagonalpass auf Fly.
โทมัส ทูเคิล กุนซือบาเยิร์นมิวนิกถูกถ่ายทอดสดวิดีโอไว้ได้ขณะที่เขาแกล้งดึงกางเกงของลูกทีมอย่างซาดิโอ มาเน่นะครับ คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกตัดออกมาจาก channel ของเสือใต้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มาเน่กำลังยืนอยู่ข้างสนาม ก่อนที่จะลงไปฝึกซ้อมนะครับ แล้วดันถูกทูเคิลแอบเข้ามาดึงกางเกงจากด้านหลัง แล้วรีบเดินหนีอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ทางมาเน่ยืนงง และต้องรีบดึงกางเกงกลับเข้าทันทีสำหรับมาเน่นะครับเพิ่งจะย้ายมาค้าแข้งกับถิ่นอาริอันอารีนาในฤดูกาลนี้นะครับ โดยลงเล่นไปแล้ว 35 เกม รวมทุกรายการ ยิงได้ 12 ประตู ส่วนทางทูเคิลก็เพิ่งจะมารับงานคุมทีมเสือใต้เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ เช่นเคยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ